สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะพามาเลาะยิงปลาตะเพียนนะครับ ตอนเย็นหลังเลิกงานนะครับ หากับข้าวช่วงเย็นครับพี่น้อง ช่วงนี้ฝนตกมากเลยนะครับ ริมแม่น้ำก็รกมากเลยเดินยาก ลำบากครับช่วงนี้หากิน ขึ้นยางไว้ก่อนครับ ก็ต้องค่อยๆย่องลงไปนะครับพี่น้อง เพราะตรงนี้มันชัน ครั้งที่แล้วก็เคยมาแล้วก็ กำลังย่องอยู่ดีๆนี่แหละครับ ก้อนหินมันกลิ้งลงน้ำจบกันเลยครับ ลองนี้ก็เลยต้องระวังหน่อยนะครับ มีอยู่ครับปลาตะเพียนแดง ต้องหาจังหวะดีๆครับพี่น้อง การยิงปลาตะเพียนแดงนี่มันไม่ใช่ของง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นปลาที่อยู่ไม่นิ่งเลยนะครับ มันจะว่ายวนตลอดเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันไม่ได้ว่าย โผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำเต็มๆนะครับ มันจะว่ายอยู่ประมาณคืบหนึ่งคืบหนึ่ง ก็การยิงก็ต้อง กะ ระยะกะประมาณด้วยนะครับ เพราะว่าเรายิงตรงๆมันก็โดนยากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าปลามันไม่ได้ ลอยขึ้นมาผิวน้ำนะครับ มีเยอะอยู่ครับ ว่ายวนไปวนมา อยู่ที่ว่าเราจะหาจังหวะได้ดีหรือเปล่านะครับ ยิงจะถูกหรือเปล่าเท่านั้นเองครับ ปลาตะเพียนแดงนะครับ ถ้าเจอก็จะเจอเป็นฝูงเลยนะครับ แต่ยิงแค่นัดเดียวเท่านั้นแหละ หายหมดเลยนะครับ มันจะไม่เหมือนปลาอื่นๆนะครับ ที่เรายิงหมดแล้วมันก็จะลอยขึ้นมาใหม่ ตะเพียนนี่คือเรายิงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ คือต้องย้ายหมายเลยนะครับ เพราะถึงจะรอก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับ จะขึ้นอีกทีก็ประมาณนู่นแหละ ประมาณชั่วโมงกว่าๆนั่นแหละ การยิงปลาตะเพียนผมว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ถึงไซส์จะไม่เคยใหญ่แต่ ก็ไม่ใช่จะกินง่ายๆนะครับ เพราะเป็นปลาที่ เป้าจะเคลื่อนที่ตลอดเลยนะครับ ต้องใช้ความไวแล้วก็ความแม่นด้วยครับ หาจังหวะยิงยากมากเลยครับพี่น้อง โดนครับ โดนครับ โอ้สีทองสวยงามเลยครับพี่น้อง ได้แล้วนะครับปลาตะเพียนทอง ตัวที่สองแล้วนะครับ สวยครับ สายก็กำลังสวยกำลังกินเลยนะครับ ได้แล้วนะครับ แต้มแรก สายสวยเลยครับพี่น้อง ผ่านครับพี่น้อง ลุ้นกันต่อครับ พอดีมิกี้กำลังจะขึ้นยางเลยครับพี่น้องเห็นโอ้โหยางมันใกล้จะขาดแล้วก็เลยเปลี่ยน เจ้าเส้นสีดำนี่นะครับอันนี้ก็ เป็นเส้นที่ผมซื้อมาใหม่นะครับเป็นยางแปซิฟิกรูเล็กนะครับ พอดียางเส้นสีชมพูที่ใช้อยู่มันเป็นยางเส้นเก่าที่มากับชุดรางเลยนะครับ ก็ยังดีนะครับเห็นมันเป็นรอยเกือบจะขาดแล้วครับพี่น้อง ดีที่เห็นก่อนนะครับ อันนี้ก็มาลุ้นกันต่อครับพี่น้อง ปลาตะเพียนแดง ช่วงเย็นๆหลังเลิกงานครับพี่น้อง ได้ไปแล้วแต้มหนึ่งครับ มาลุ้นแต้มที่2ต่อนะครับพี่น้อง มีอยู่ครับมันลอยอยู่หลายตัวแต่ว่าหาจังหวะยิงยากมากเลยครับพี่น้อง โอเคครับโดนครับพี่น้อง มาแล้วนะครับแต้มที่สอง ว้าวมาแพ็คคู่ครับพี่น้อง ได้แล้วนะครับแพ็คคู่ หมานๆเลยครับ2 นัด 3 แต้มครับพี่น้อง ก็ พอแล้วนะครับพี่น้องใกล้จะมืดแล้วก็ กลับแล้วนะครับ ลงมาเลยครับพี่น้อง ก็มองไม่เคยจะเห็นแล้วนะครับก็กลับแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ